สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมสวนทุเรียนแปลงสวยกันอีกแล้วนะคะ สวนทุเรียนปราจีนบุรีค่ะ แปลงนี้ปลูกทุเรียน หนึ่งร้อยสี่สิบ ต้นนะคะ ให้ผลผลิตแล้วประมาณ หนึ่งร้อย ต้นได้ค่ะ ทุเรียนอายุ แปดถึงเก้า ปี นี่ค่ะ สวนทุเรียนแน่นๆเลยค่ะ สวนทุเรียนล้วนๆเลยค่ะ แปลงนี้ทุเรียนจัดว่าสวยเลยทีเดียวค่ะ ตอนนี้ทุเรียนเริ่มออก เริ่มออกดอกแล้วนะคะ นี่ค่ะ เริ่มออกตุ่มตาดอกแล้วค่ะ ออกแทบทุกก้านเลยนะคะ ส่วนนี้ปีที่แล้วได้ผลผลิตเยอะเหมือนกันค่ะ ออกลูกเต็มต้นค่ะ ปีที่แล้ว แปลงนี้จะติดคลองนะคะ จะได้ที่งอกด้วยค่ะ มีที่งอกหัวไร่ปลายนานะคะ เนื้อที่ตามโฉนดอยู่ที่ ห้า ไร่กับ เก้าสิบเจ็ด ตารางวาค่ะ ราคาอยู่ที่ไร่ละ หนึ่งล้านสี่แสนบาท เอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดงนะคะ ราคานี้เจ้าของรับผิดชอบค่าโอนค่าใช้จ่ายให้ค่ะ นี่ค่ะ เป็นน้ำใช้จากคลองนะคะ ระบบน้ำใช้เป็นน้ำใช้จากคลอง แล้วก็มีบ่อบาดาลในที่ดินอีกหนึ่งลูกค่ะ มีเสมอพร้อมใช้งานค่ะ ระบบสปริงเกอร์รอบสวน มีคนรับจ้างดูแลนะคะ หากท่านใดต้องการให้มีคนดูแลแจ้งได้ค่ะ สวนทุเรียนสวยๆอ้อมมีหลายแปลงนะคะ ถ้าท่านใดอยากได้แปลงเล็กแปลงใหญ่ สามารถโทรมาสอบถามแจ้งความประสงค์ความต้องการได้ค่ะ นี่ค่ะ เริ่มออกตาดอกแล้วนะคะ ออกแทบทุกก้านเลยค่ะ นี่ค่ะ หากท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อ อยากชมที่ดินสวนทุเรียนหรือที่ดินปราจีนบุรี สามารถติดต่อโทรหาอ้อมได้นะคะ ขอบคุณค่ะ